วันนี้เรามาแนะนำมือถือ Tecno Spark Go สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นมือถือที่มีแรมสามกิกแล้วก็รอมหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเพิ่มแรมได้สูงสุดหกกิกครับก็คือสามบวกสามนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Extended RAM นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะมีหน้าจอจะเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับจะเป็นเรื่องของลำโพงสเตอริโอนะครับ มีระบบเสียง ดี ที เอส นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่ม volume ได้สูงสุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็หน้าจอขนาด หกจุดหก นิ้วเป็น whole screen นะฮะ แล้วก็ Large Storage นะครับ แล้วก็เรื่องของ ลำโพง Stereo Speaker นะครับ ที่เป็น Dual Speaker นะฮะ Sound by ดี ที เอส สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Big Volume นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เป็น Type C นะครับ แล้วก็จะมี Fingerprint นะครับ ที่สามารถที่จะสแกนลายนิ้วมือนะฮะชิปนะครับที่เป็น ที หกศูนย์หก นะครับรองรับ สี่จี นะฮะกล้องนะครับจะเป็นกล้องหน้า แปด ล้านนะฮะแล้วก็จะเป็น Dual Flash ด้วยนะ แล้วก็กล้องหลังนะครับก็จะเป็น สิบสาม ล้านนะฮะ เอ ไอ Camera นะครับแล้วก็ Dual Flash นะฮะ Wi-Fi Bluetooth นะฮะ เอฟ เอ็ม โอ ที จี รองรับการเสียบแฟลชไดรฟ์ด้วยนะครับ Gyroscope นะครับแล้วก็การสแกนนิ้วครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับ สิบ วัตต์นะครับแต่ต้องบอกว่าไม่มีหัวชาร์จแถมนะฮะถ้าเกิดคุณหามือถือไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ ก็จะแนะนำตัวนี้นะครับ เป็น Tecno Spark Go สองพันยี่สิบสี่ ครับ